อ่ะเริ่มเลย
นี่แหละ
เริ่มเลย
นี่แหละนี่แหละอ่ะ
อ่ะยังไงกับคอมเมนต์นั้น
อะไรนะครับ
รักนะครับ
รักนะครับ
เรียกว่าเราเผื่อแผ่ความรักให้กับทุกคนครับผมก็ไม่
นี่
ไม่ได้บอกแค่เขาคนเดียวบอกก็เพื่อนๆก็บอกเหมือนกันพ่อแม่ก็บอก
ว่าจะไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนเลยไปคอมเมนต์เขา
คอมเมนต์ใหม่ก็คอมเมนต์เหมือนกัน นี่บอกรักดาวิบ่อยจะตาย
หรอ เออ
ไหนเลื่อนดูดิ
ยังไงนะยังไงนะอ่ะ
สองเลยเหรอ่ะ
เอ
ครับ
อ
เป็นไงคำอวยพรของเขา
คำอวยพรน่ารักน่ารักครับซึ้งซึ้ง
ซึ้งไหมฮะ คือปกติเขาเป็นแนวโรแมนติกอยู่แล้ว
อันนี้นานๆทีนะนานๆทีจะเป็นอย่างนี้ทีใช่
อ๋อเหรอ ปกติเขาไม่ค่อยหวาน
ถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆก็ก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนค่อนข้างจะ
แล้วปกติเขาเป็นยังไงอ่ะ
นิ่งๆหน่อย
อ๋อ
กักๆอะไรเงี้ยครับผม
แล้วของขวัญที่เขาส่งไปที่บ้านถูกใจไหม
ก็ก็ถูกใจก็ได้ใช้แล้ว
ได้ ได้เป็นไรพี่มิว
เฮ้ยให้ spoil เลยเหรอไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
ไปเลยอยากรู้
ก็เหมือนประมาณว่าคือเขาเขารู้ว่าเราชอบดูพวกหนังซีรีส์ครับเขาก็เลยจัดเซต home theater มาให้
โอ้
ก็ก็ดูก็ดูเพลินดีเหมือนดูในโรงหนังอะไรอย่างเงี้ย
home theater มาติดตั้งที่บ้านเราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เหมือนเอาก็ช่วยกันเองกันแหละ
เราเราต้องสร้างห้อง
อ๋อ
ต่อกันเอง
สร้างห้องดู home theater เลยไหม
มันก็เป็นห้องเดิมนี่แหละครับผมแต่ก็เอาแบบเอามาต่อกันเอง
อ๋อแต่ก็เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่เออ
ติดตั้งไหมมิวมิวติดตั้ง
ผมผมผมติดตั้งผมติดตั้งผมไปนั่งแกะ
ยังไงแล้วพอติดตั้งเสร็จแล้วเขามาดูกับเราไหมมัน
แกะ
surround ไหม
ก็ surround surround ครับผม
เออ
ชอปเปอร์เฮาเลย
ได้ลองอยากได้ลองไปดูอยากไปดู
ได้ลองได้ลองดูแล้วครับผมก็ดูไปหลายเรื่องแหละเพลินๆ
มี มีรีวิวเลยบอกเขาว่าเออดีมากอะไรเงี้ยถูกอกถูกใจยังไงอะไรเงี้ยพี่มิว
แล้วก็ ก็บอกส่วนตัวไปเรียบร้อยแล้ว
เออบอกไปว่า
ก็ชอบชอบ
ชอบ
หมายถึงชอบ
ชอบ
ชอบเขาหรือชอบ
ชอบ home theater
ชอบ
home
หรือว่า
ชอบเลยชอบชอบ
theater
ชอบของขวัญ
คุณให้
อ่านี่แหละนี่แหละ เออ
ก็ก็แอบได้ดูเหมือนกันครับเหมือนเหมือนก็ได้ส่องทวิตเตอร์แล้วแบบแฟนๆก็เดี๋ยวโพสต์มาให้ดูว่าเนี่ยเป็นตัดมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เออเออเอาแต่ว่าวันนั้นที่เขามาออกงานแล้วให้สัมภาษณ์คือไม่ไม่ได้บอกเราก่อนว่าจะพูดนะหรืออะไรอย่างงี้
ก็ก็น่ารักดีครับ คือเหมือนเหมือนเขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีงานนะแล้วก็ต้องมีต้องมีสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้เข้าไปดูยาวๆว่าเป็นยังไงบ้าง
อึ้งไหมอึ้งอึ้งกับคำสัมภาษณ์ไหมเออ
มันก็น่ารักดีนะ
ใช่เพราะเขามีอันหนึ่งที่คนว่ากำลังศึกษา
เออ
การศึกษาการอย่างเงี้ย
ก็
พี่มิวรู้สึกไงกับคำนี้คำกำลังศึกษา
ก็เหมาะกับชื่อผมดี
ทำไมอ่ะ
ผมชื่อศุภศิษฏ์ครับผม
อ่า
แปลว่า
แล้ว
พระตั้งให้แบบว่า
แปลว่าแปลว่า
คงคงแก่การเรียน
อ๋อ
แล้วก็ต้องเรียนรู้ศึกษากันไป
เออ
ในในทุกๆเรื่อง โยงไปไหนเนี่ย
จบปริญญาโท
งงมากแกดแพดเอาซะงงเลย
เออถ้าถ้าเขาถ้าเขาบอกว่ากำลังศึกษากันอยู่แล้วแล้วถ้าถามว่าเรากับ
เออกับ
มิว กับพี่ตุล
มิวกับตุลยังไง
เออยังไง
ก็ก็ตามที่เขาบอกแหละก็ศึกษากันไปเรื่อยๆ ไม่ว่าในจะในฐานะอะไรก็ตามเลยครับ
นี่
เริ่มตะกุกตะกักแล้ว
แต่พอเห็นเขาให้สัมภาษณ์เราเราเราโล่งไหมพี่มิวว่ามัน
โล่งครับ
เราเขาว่ามันก็เหมือนแบบอ่ะก็ต่างฝ่ายต่างก็ออกมาพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็สบายใจแล้วกันครับก็โล่งๆแหละก็สบายใจครับผมที่ ก็เหมือนเขาก็พูดในมุมเขาเราก็พูดในมุมเราแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไปในทิศทางเดียวกันเลย
แต่หลายคนมองว่ามันเหนือความคาดหมายเพราะปกติตุลไม่ค่อยพูดและแสดงออก
อืม
อ๋อใช่ไหมผมก็เหนือความคาดหมายเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับผม
เออ
ไม่ได้ดูเลยครับมามามาตามดูทีหลังเขาเนี่ยแหละเป็นคนบอกให้ตามดู
เออ
เนี่ยว่าสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ยิ้มไหมยิ้มไหมเรายิ้มไหม
บิดไหมนั่งดูไปแล้วบิดเขินเอ
เราต้อง <laughs> ก็น่ารักดีครับน่ารักดี
อ เออ
จะมีโอกาสร่วมงานกันไหมคะแบบว่าออกงาน
เออออกงานคู่กันไหมมิว
ก็
อืม
ก็มีมีมีโอกาสครับผมก็มีหลาย ๆ แบบหลาย ๆ งานติดต่อมาเหมือนกันแต่ก็อยู่ในช่วงคุยอยู่ว่าเอ๊ะเราควรจะรับหรือไม่รับอะไรยังไง
อ่ะ
เออ
ดีเรื่องคิวด้วยครับ
จริงๆมันมองภาพออกไหมว่า
ดูต้องดูรูปแบบงานนะว่าเป็นงานแบบไหนหรือว่าอะไรยังไง
ก็เอาก็เอาจริงถ้าถ้าเป็นงานที่เหมือนเหมาะสมกับเราแล้วกัน ก็รู้สึกว่าก็เหมาะที่จะรับ
เออ
เราให้เรียกว่า
จริงๆเขินไหมขนาดเราออกคนเดียวเรายังเขินเลยถ้าออกคู่เขาไม่เขินกว่านี้หรอ
นั่นไง
มันก็เป็นเพื่อนกันไม่เห็นต้องเขินเลย
เออ
เออ
อ๋อ
เพื่อนกัน
เอ้ยเหรอ
เออเพื่อนกันไม่ต้องเขิน
ศึกษาดูใจแสดงว่ามันไม่ใช่เพื่อนแล้วมันมากกว่า friend zone แล้วนะ
เป็นเป็นพี่น้องและเพื่อนที่ศึกษาดูใจกัน
อ๋อ
อ่าดูใจกันคือดูใจยังไงครับมิว
แฮชแท็กยาวจังเลย
เออ
ก็เรียกว่าคู่จิ้นคู่เพื่อน
กัลยาณมิตรคู่เฟื่อง
เป็น
หน่อย
เออ ก็ใส่กางเกงขาสั้น
แสดงว่าซัมเมอร์นี้ก็ไปด้วยกันแน่นอน
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนช่วงช่วงเดือนหน้าก็จะมีบินหลายประเทศเหมือนกันครับผม
แสดงว่าภาพภาพเซตจริงๆเราก็มีคู่กันมาตลอดแต่ว่าแบบทยอยลงยังมีสต็อกอยู่ไหมพี่มิว
ก็มีเยอะเหมือนกันแต่แค่ลงบ้างไม่ลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เก็บไว้ดูกันเองบ้าง
เก็บไว้ดูบ้าง
เวลาจะลงรูปสกรีนเยอะไหมพี่มิว
<laughs> อะไรนะครับ
เวลาจะลงรูปสกรีน
ต้องส่งให้เขาดูไหมว่ารูปนี้
สกรีน
เซ็กซี่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือก็ก็พยายามครับ บางทีเขาก็ชอบบอกว่าเนี่ยไม่ยอมส่งมาให้ดูเลยเวลาลงรูปอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่พอลงเนี่ยมันก็รอดทั้งคู่นะหมายถึงว่าซิกแพคมันก็ได้ทั้งคู่นะ
ขอบคุณครับผม
มันก็เหมาะสมกันอยู่
เรามีแอปพลิเคชันช่วยครับ
อ่า
ใช้แอปด้วยเหรอพี่มิวใช้แอปเหรอ
ก็ต้องบ้างนิดนึง
อ่าห่วงในกันและกันบ้างไหมครับ
มัน
โตเยอะไปแล้วนะอะไรเงี้ย
อ๋อเอาจริงๆก็ไม่ค่อยครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนเรื่องร่างกายก็เป็นสิทธิของแต่ละคนแล้วกันก็แล้วก็แล้วแต่เลย
เออ สิทธิ เออเออ
โอเคนะ
ที่มีฝาก
เออวันเกิดไปกินข้าวนี่ยังไง
วันเกิดวัน
แรงข่าวเขาก็ซิปมาเลยว่าเออวันเกิดไปกินข้าวด้วยกัน
ก็มีมีไปกินก่อนครับผมเพราะว่าวันเกิดเนี่ยไปมิลานแฟชั่นวีค
อ่ะ อ๋อ
ก็เลยไม่ได้อยู่ที่ไทยวันเกิดครับ
มีของขวัญให้แล้วเนาะ
ใช่เรียบร้อยแล้ว
เออมีอวยพรยังไง
อวยพรเหรอ
อวยพรก็คือที่เขาโพสต์เลยหรือว่า
ที่โพสต์แหละก็ส่วนใหญ่ก็จะเรื่องแบบเรื่องงานเรื่องความสำเร็จอะไรพวกนี้ครับ
เออ มีความเป็นห่วงอะไรกันบ้างไหมระหว่างกันพี่มิวที่แบบว่าตั้งแต่ จับกันอะไรเงี้ยเป็นห่วงอะไรเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรยังไงบ้าง
ก็ อ่ะเขาก็อย่างของเขาก็เริ่ม ขึ้นสามสิบแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกัน
อืม เออ
ก็อยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยบางบางทีหมอนัดบางทีเขาก็แบบทำงานหนักเกินแล้วไม่ค่อยไปหาหมอ
เออ มีปรึกษากันบ้างไหมเพราะเห็นเหมือนตุลก็จะทำธุรกิจทำอะไรใดๆ
ใช่ครับก็คุยกันทุกเรื่องเลยครับผมว่าแบบต้องยังไงบ้าง <laughs> ใครพูด <laughs> ก็แบบ
อ่า sound effect
ทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เออ
เอาเพราะอย่างผมก็จบทางวิศวะมาเหมือนกันก็แบบเรื่องธุรกิจก็เลยแบบให้คำปรึกษาเขาได้
อ๋อ เออก็เป็น partner ในชีวิตจริงแล้วก็ partner คำปรึกษา
ใช่ เรื่องการทำงานเออ
อ่า
แต่เพราะกลับเพราะกลับมาอยู่ไทยเราบินตลอดเลยนี้
เออ
เออใช่ช่วงหลังๆนี่เป็นงานงานไปต่างประเทศเยอะมาก
เออแปลกเหมือนกัน ใช่ส่วนไปไปงานต่างประเทศเยอะครับทั้งเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงมีนาเมษาก็ไปต่างประเทศเยอะเหมือนกันครับ
แต่ก็ไปด้วยกันไหมเขาตามไปด้วยไหม
นี่ก็ไปคนเดียวได้แหละไปทำงาน
อ๋อเหรอ
พอเขาไม่ได้ไปด้วยแล้วมันรู้สึกยังไง
เออคิดถึงไหมฮะ
ก็เราก็มีวิดีโอคอลไง
อ่า
มีไม่
ก็หายคิดถึง เออ
อ่ะโอเคนะ
ถ้าเน็ตไม่ดีก็ก็เท็กซ์
ต่อ Wi-Fi
ต่อ
อ่ะอ่ะ
ไวไฟโรงแรม
เออ
ถ้างั้น
แล้วกัน
นี่แหละคนจริง
เออข้างในเขาเรียกแล้ว
ยังไม่ได้พูดเรื่องงานเลยเนี่ย
รักระยะไกลไม่มีผลเนาะพี่มิวเนาะ
สุดท้ายแล้วคือ
เออเราวิดีโอคอลวิดีโอ
สุดท้าย
เออ
คอล
แล้ว MewSuppasit ไม่ตายใหม่
เออนี่แหละ
เออไม่เคยตายใหม่ไม่เคยตายใหม่ไปเรื่อยๆ
พอแล้วคือ
อ่าไม่ฝากผลงานเลยผลงาน
สุดท้ายสุดท้ายอยากอยากอยากยินจากปากพี่
ไปได้เรื่อยนี่ความหมาย
อ่า
มิวอ่ะ
ดีไหมเนี่ยว่าว่า
ผลงานผลงานหน่อย
รักรักนะครับพูดยังไงฮะ
รักนะครับ
อ่า นี่แหละได้ไฮไลท์แล้ว
รักใคร อ่า
เออรักใคร
รักใครรักเธอ
รักทุกคนเลยครับ
เออ
อ่ะผลงานผลงานผลงาน
ฝาก